Från jobbet ไซมอน eller laxmaken. Ska marinera och sen steka, tror jag. Äta med chili och ris. ไซมอนนะคะ เอามาจากที่ทำงาน วันนี้ทำปลานะคะ เหลือ คนที่นี่เขาไม่กินกันหนูก็เลยเอากลับมา ว่าจะคลุกรสดีแล้วก็ทอดแล้วกินกับน้ำพริกค่ะน้ำพริก เยอะอันนี้2 กิโลเกือบ3 กิโลเนี่ยเขาไม่กินนะคะ คนที่นี่เขาไม่กินกันเขาทิ้งหนูก็เลยเอากลับบ้าน คนไทยนี่ชอบเลยนะ มันมันทุกคนดูสิมันมันขนาดไหน มันมีแต่มันนะมันท้องนะ ท้องไซมอนปลาไซมอนนะคะ ที่นี่เขาเรียก lax มีทั้งหนังมีทั้งเขาแล่ออกนะคะเขาไม่กินกันดูสิ หางเขาก็เอาทิ้ง